จะมาต่อวงจรนิวเมติกควบคุมด้วยรีเลย์ไฟฟ้านะครับ เป็นวงจร Holding Circuit นะครับ Self Locking นะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือมีคอมเพรสเซอร์ครับ แล้วก็มีชุดปรับคุณภาพลม Air Service นะครับ แล้วก็มี วาล์ว5/2นะครับผม 5/2นะครับ ตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็มีกระบอกสูบ double action นะครับ โอเค จากคอมเพรสเซอร์นะครับเข้า Air Service ครับ จาก Air Service เข้าวาล์ว5/2นะครับ จากวาล์ว5/2ก็เข้ากระบอกสูบ Double Action นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นวงจร Power นะครับ มาต่อวงจร Control กันต่อเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมี power supply นะครับขั้วบวกครับ แล้วก็ power supply ขั้วลบนะครับ มี detent switch นะครับ ตัวนี้ครับ แนวนอนนะครับผม detent switch แนวนอน แล้วก็มี push button ปกติปิด1ตัวนะครับผม แล้วก็ push button ปกติเปิดอีก1ตัวครับ แล้วก็มี make switch นะครับ2ตัวครับ make switch 2ตัวนะครับ โอเค แล้วก็มี relay ปกตินะครับ1ตัวครับ แล้วก็มี relay solenoid 1ตัวนะครับ โอเค นี่ จาก power supply ขั้วลบนะครับ เข้า relay ทั้ง2ตัวนะครับผม โอเค จาก relay solenoid เข้า make switch ตัวที่2นะครับ จาก make switch ตัวที่2นะครับ มาเข้า push button ปกติปิดนะครับผม แล้วก็ เอาสวิตช์ทั้ง2ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับ ตัวนี้เลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอารีเลย์ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับสวิตช์ทั้ง2ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อจาก power supply ขั้วบวกนะครับ มาที่ detent switch นะครับผม จาก detent switch ก็เข้าสวิตช์ตัวนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ relay solenoid ตัวนี้ใส่เป็น Y1 นะครับผม ควบคุม relay solenoid ของวาล์ว5/2 ตัวนี้นะครับ Y1 แล้วก็ relay ตัวนี้ใส่เป็น K1 นะครับผม ควบคุมสวิตช์2ตัวนี้ครับ ใส่เป็น K1 เหมือนกันครับ ตรง สวิตช์ตัวนี้นะครับ ปกติปิดใส่เป็น S1 นะครับผม แล้วก็ปกติเปิดใส่เป็น S2 นะครับ แล้วก็ตรง Descent Switch ใส่เป็น S0 นะครับ โอเคมาลองการทำงานกันเลยนะครับผม กด S0 นะครับผมเพื่อให้ไฟ จาก power supply ขั้วบวกเข้ามาได้นะครับผม กดสวิตช์ S2 นะครับ กระบอกสูบจะเคลื่อนที่ออกสุดนะครับ เนื่องจากไฟครบวงจรนะครับผมทำให้รีเลย์ Y1 สั่งการไปที่รีเลย์ Y1 ของวาล์ว5/2นะครับ ทำให้ลมไหลผ่านวาล์ว5/1ไปทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกสุดครับ กระบอกสูบจะไม่เคลื่อนที่กลับนะครับ เนื่องจากไฟยัง ครบวงจรอยู่นะครับผม ต้องกดสวิตช์ S1 นะครับ เพื่อตัดวงจรไฟนะครับผมทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่กลับครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับ